อ่ะ มาก่อนที่เราจะพูดเรื่อง Seven Knights ไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Tokyo Ghoul Awakening เนาะว่าตอนนี้ ไอ ดี คุณเดโบไปประมาณไหนแล้วนะครับ เมื่อกี้เรากดแพ็คไปทั้งหมดนะครับ มีประมาณ สามหมื่น บาท สามพัน บาท สี่พัน สี่พัน ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท แค่ประมาณ สามสิบ นาที แพ็คเกมเฮี้ยนี่เด้งเยอะชิบหายเลยนะครับ หลักๆปัจจุบันตอนนี้เรา วี ไอ พี สิบสอง แล้ว วี ไอ พี สิบสอง แล้วนะ สังเกตมันยังเขียนว่าขาดอีก เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แต้มจะเป็น วี ไอ พี สิบสาม ใช่ไหม ซึ่ง หนึ่งพัน แต้มอ่ะ มันเท่ากับราคากล่องอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาท เพราะฉะนั้นจะขึ้นจาก วี ไอ พี สิบสอง เป็น สิบสาม ได้ คือต้องเติมเงิน สี่หมื่น บาท โอ้ย กูท้อนะครับ แต่ว่าคุณเดียโบบอกว่าจัดมาเลยครับ ยังไงผมก็ต้องการอยู่แล้ว ไอ้แพ็คตัวเนี้ย ที่มันเป็นแพ็คอัปเกรดตัวละครไอ้ลุงหนวดที่เก่งที่สุดในเกมเนี่ย แล้วก็จะมีแพ็กเกจ rune ที่เป็น rune ระดับ ยู อาร์ สีแดงเลยนะครับ ซึ่งคุณเดโบต้องการก็เดี๋ยวเรามาเติม แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดกาชงกาชา แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเฮ้ยตัวละครเรามันไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวจัดแพ็กเกจแป๊บนึง อ่ะ เมื่อกี้จัดไป สี่พัน สองแพ็คนะครับ แปดพัน บาท เรียบร้อย มึงอย่ามีแพ็คเด้งอีกก็พออ่ะ กู กูเหนื่อยอ่ะนะครับ เอ่อ แล้วก็เหลือ อ่า ฮินามินะครับ อีกสองแพ็ค แต่ว่าเดี๋ยวคุณเดียโบน่าจะไปไล่กดเอง แพ็คนี้ฟาร์มได้ในเกมนะครับ ก็ไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เอ่อ วี เอ พง วี ไอ พี เนี่ย ตอนนี้ อ่ะ เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้มีเพชรประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม ซื้อแพ็คตรงนี้ก็จะได้ตัวละครไอ้ลุงหนวดเนี่ยมานะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็มันจะมีพวกแพ็กเกจที่เราต้องซื้อเป็นใช้ สองหมื่น เพชรนะครับ ตรงร้านค้ามอลล์นะ ใช่ไหมวะมันจะมีให้ใช้เพชรในการซื้อ เอ๊ะ ซื้อตรงไหนวะ เพชร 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 โอ้โห เหี้ยแพ็คมึงเด้ง มึงเด้งโหดเกินอ่ะ เอ กิจกรรม อ๋อ โอเค อันนี้มันเอาไว้น่าจะอัปเกรดตัวละครนะครับ นี่ อันนี้เอาไว้อัปเกรดตัวละครตัวไหนก็ได้ อันนี้เอาไว้ขึ้น ดาวฮาคิ ตัวอะไรก็ได้ โอเคเลย แล้วก็ตู้ วี ไอ พี อ่า นี่ วี ไอ พี โอเค ออกไปแล้ว งานฉลอง เอ ไอตัวที่ใช้เพชรซื้อมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ร้านค้า อ๋อ ร้านค้าอยู่ข้างล่างนะครับ โอเค หาตั้งนาน คือหลักๆเราจะต้องซื้อตัวนี้ของ วี ไอ พี นะ นี่ครับ ร้านค้า วี ไอ พี แล้วก็มันจะมีตัวนี้ กับตัวนี้ ซึ่งหนึ่งเดือนซื้อได้หนึ่งครั้ง ไอตัวเนี้ยมันสามารถแทนตัวไหนก็ได้ในเกม อ่า เพราะฉะนั้นหลักๆเราก็กวาดเพชรเลย โบ๊ะเข้าไป อันนี้ซื้อได้สองครั้งต่อเดือน คือเราก็จำเป็นต้องซื้อเหมือนกันนะครับ โบ๊ะ มันบังคับซื้ออะ เอาง่ายๆ หกหมื่น เพชรใช่ไหม แล้วก็อันนี้ โอ้ เป็นของไอตัวลุงนะครับ เป็นของไอตัวลุงเลย ซึ่งมันลุ้นว่ามีโอกาสออกระดับไหนบ้าง มันต้องซื้อเหมือนกัน ก็คือหนึ่งสัปไอหนึ่งหนึ่งสัปดาห์เนี่ยซื้อได้สามครั้ง ก็ลุ้นว่าจะได้แรง เอส อาร์ เอส เอส อาร์ หรือว่า ยู อาร์ เมื่อกี้เราซื้อมาแล้ว สี่พัน บาทได้ ยู อาร์ หนึ่งลูกใช่ไหม อันนี้เราซื้อไปเลย ห้าพัน โอ้ย ได้ อู้ เฮ้ย ได้สีแดงครับ ได้ระดับ ยู อาร์ หนึ่งชิ้นนะ ได้ระดับ ยู อาร์ หนึ่งชิ้น โอเค โอเคเลยนะครับ อ่า อ๋อ เราได้ เอส เอส อาร์ สองชิ้น เราได้ ยู อาร์ หนึ่งชิ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเว้ย คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกาชาครับ ตอนนี้เหลือ ห้าหมื่น เพชรเนาะ แต่ว่ากาชาเนี่ย ตอนนี้คือมีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ใบใช่ไหม แล้วก็การออกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ปัจจุบันเดี๋ยวผมให้ดูตัวของ คานิกินะครับ คานิกิตอนนี้คือมันทะลุโลกไปแล้วครับตอนนี้ ก็คืออัพเต็ม หก ดาว แล้วก็อัพฮาคิมาขั้น ห้า แล้วนะครับ เหลืออีกประมาณแค่เอ่อสิบขั้นแค่นั้นเองจะสุดแล้วนะ แต่ว่าเราสามารถใช้ตัวนี้อัพได้ แต่ผมไม่อัพ เพราะว่าเดี๋ยวรอไปอัพไอ้ตะลุงหนวดดีกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกาชานะครับ เอ่อ เปิดกาชาคานิกิ อู้ อีก สามสิบ ครั้งก็ได้เลยครับ อีกหนึ่งตัว อ่า คุณเดโบบอกว่าถ้าก้อนเมฆเป็นสีลุ้งคือได้ตัว เอส เอส อาร์ อันนี้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยทำไมกูเกลือจังวะ คุณเดียโบเปิดสามครั้งแม่งได้สามรอบอะ ไอ้เหี้ยชีวิตกู ของแท้เกิน อันนี้คือไม่ได้ เออแป๊บนึง รับรางวัลก่อน โอเค อ่ะ ได้คาเนกิมาแลกหนึ่งตัว หุ้ย ไอ้เหี้ยชีวิตกูมึง มึงสุดไปปะ เดี๋ยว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  โอ้ไอ้นี่สีลุงสีลุงใช่ไหม อ่า ได้สีลุง โอเค เป็นตัวอื่นนะครับ อ่า ดูแค่ก้อนเมฆคือรู้เลย ไอ้อันนี้ก็สีลุงว่ะ เฮ้ย อ่า โอเค เป็นตัวใหม่ที่ยังไม่มีครับ อ้าวดวงมาว่ะ อ่า อันนี้เกลือ โอ้โห คือเรา โอ้โห กูแทบจะรู้เลยอ่ะเพื่อน อ่า นี่สีลุง โอเค ได้ โอ้ คาเนกิ โอเค โอเซ โอเซ อีกสี่สิบครั้ง คาเนกิอีกตัวก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะ อุ้ยยี่สิบ มา โอ้โห เพื่อน อันนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง ขอหน่อย มา โห โอ้ สีลุง สีลุง โอ้ย เฮีย ลุงหัวล้านใครวะเนี่ย โอ้โห โอกาสออกเคเนกิ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กูได้ตัวอะไรนี่ ได้หัวหน้าหน่วย โอ้โห แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมอัพลุงก่อน อ่ะ นี่นี่นี่ ไอ้ลุงนี่ เดี๋ยวเรามาอัพก่อน คือเดี๋ยวแม่งทะลึ่งอัพตัวอื่นผิดไง หลักๆเรามีหนึ่งตัวใช่ไหม เราอัพดาวหนึ่งดาวโป๊ะเข้ามา แล้วคุณดิบโบบอกว่าเรามีไอตัวคริสตัล อ่า ดาวสากลเนี่ย อัพตัวอะไรก็ได้ อัพมันเลย โบะ นี่ โอ้โห ระดับต่อไปใช้สอง อ๋อ ตัวลุงคือใช้สองว่ะ ใช้อันนี้หนึ่ง แต่ใช้อันนี้สองในการขึ้น อ๋อ มึงใช้เยอะกว่าเพื่อนเนาะ เนี่ย ตัวคนอื่นใช้หนึ่งนะ ไอ้เหี้ยลุงใช้สองว่ะ โอ้โห ลุงมึงเกินไปอ่ะ แล้วก็เหลือขึ้นฮาคงฮาคีอีก ไง รูนดงรูนแดง ติดตั้งเลยครับ โอเค หลักๆคือ เยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปไล่อัพครับว่า เอ้ย เราได้คาเนกิกี่ตัว ไปดูดิ คาเนกิมีสองครับ ปลดล็อก โบะสำเร็จ โอเค อย่าบอกมันสุ่มนะ มันสุ่มเหรอนี่ คืออะไรวะ โอ้โห แรง B บวก โอเค มันสุ่ม มันสุ่ม อ่ะ เพราะว่าในพวก status ตรงเนี้ย มันจะแบบบวก damage เพิ่มขึ้นกับฝ่ายกูใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้คือ damage ของทีมเราเพิ่มขึ้นเลยทุกสาย อ่ะ เป็น B บวกเลยครับ ตอนนี้ก็หลักๆเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณนี้ก็จะได้ตัวครบ ใช้อันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวรอทำไอ้ตัวลุงดีกว่า เพราะว่าลุงตอนนี้มันได้แค่สองดาวเองไง โอ้แค่นี้ก็ตึงเปรี้ยแล้วอะ โอ้โห แล้วก็ตัวอะไรอีกวะ อ่า นี่ไง น้องที่มา น้องน้อง น้อง อุตส่าห์เติมไปแบบตั้งหนักอะ ขอทำน้องหน่อยนะครับ สี่ดาวแล้วตอนนี้ โอเค คือหลักๆ เดี๋ยวรอไปไล่รีวิวอีกทีนึงนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือจะประมาณนี้ คือแม่ง สี่หมื่น คือได้แค่นี้จริงๆ แต่ว่ามันต้องรอปลดล็อกอันนี้ก่อนนะเนี่ย ไอตัวศักยภาพเนี่ย ต้องรอปลดล็อกวันที่ ยี่สิบสอง วันพฤหัสนะครับ เพื่อที่จะเอาไอตัวศักยภาพสีแดงที่เราเติมไปอ่ะ ไอที่เป็นลูกกลมๆอ่ะ มาอัปเกรดอีกทีนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวละครน่าจะตึงกว่านี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะตึงยังไงแล้วอ่ะ อันนี้ อัพศักยภาพ อัพไป stat เพิ่มขึ้นสุดแล้วอ่ะ นี่ นี่ โอเค สุดๆไปเลยลูกพี่ เลือกทั้งหมด อัพ โบ๊ะเข้าไป โบ๊ะ อ่ะ ดูทรงได้ไปฟาร์มตัวต่อครับนี่ เนี่ยระบบเกมมันทำมาดีอยู่นะ มันทำแบบให้อัพ อัพ อัพไปเลยอ่ะ อันนี้คือ วี ไอ พี สิบสองอ่ะ เพื่อตัวนี้ตัวเดียวเลยอ่ะ มาดิ น่าจะตันแล้วหรือเปล่า อุ้ยยังไม่ตัน พรุ่งนี้ปลดล็อกเลเวลหนึ่งร้อยสิบ นี่ ตันครับ เปิดใช้ มา โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวขอลองลุงหน่อย ลุงแบบ ลุงตัวเดียวคือจะเก่งไหม เอ่อ เดี๋ยวเราไปลง arena ก่อน ขบวน จัดอัตโนมัติ อ่ะ มา เรามาลองดูดิ ตึงๆอ่ะ เออ รีวิวลุงให้ดูหน่อยได้ครับ อ่ะ ลุงสองดาว โอ้โห น้องตบกูแทบจะตายห่าอยู่แล้ว ลุงต่อย อ๋อ ไอ้ลุงโจมตีแล้วจะเพิ่ม อู้ อ่า ทุกครั้งที่ทีมเราโจมตี พลังโจมตี เหมือนแบบอัตราคีปมันขึ้นด้วย เอ้ย ลุงมึงโกงปะเนี่ย เออเนี่ย buff เต็มหัวเลยครับ เนี่ยถ้าเพื่อนโจมตีปุ๊บปุ๊บคือมันแบบ เด้งเลยปะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ stat เต็มเลยครับตรงนี้ต่อยต่อย อ๋อแสดงว่า stat มีเต็มนึกว่าจะทับซ้อนได้เรื่อยๆ โอ้โห คือเพื่อนออกไปโจมตีอ่ะคือแม่ง stat เด้งตับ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 เล่นเซิร์ฟอะไรครับเซิร์ฟสี่ครับ Holy shit ว่ะ Holy shit เลยอ่ะ เดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ อ๋อเดี๋ยวต้องไปนั่งอ่าน skill ไอ้ลุงละ อ่าลุงเปิดก่อนอ่าลุงคานิกิปรับปรับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอัตราบล็อกนู่นนี่นั่นเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอัตราคิ เนี่ยอัตราบล็อกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนโจมตีแม่ง stat ของเรามันเด้งขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้นอ่ะเนี่ยเนี่ยอัตราบล็อกโอ้โห แสดงว่าดีนะมันตันที่ประมาณเอ่อแปด stack ครับ แสดงว่าเรา combo ครบชุดคือ stack คือมันเต็มเลยอ่ะ ตีแทบไม่เข้าอ่ะ โอ้โหตีไม่เข้าอ่ะเพื่อนตีเข้าดอกละพันเราตีเขาเข้าดอกละแสนน่ะ คานิกิต่อยพัวแสนสาม ตุบตับตุบตับตุบตับ พัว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  น่าจะให้น้องคนนี้ตีก่อนเพราะมันจะติด stack ถ้าฆ่าตายแล้วก็เราจะตีต่อ เอ้ยมันมีสถานะยั่วยุปะเนี่ย เออ คือมึงยืนเก๋าๆอ่ะเหมือนในอนิเมะเลยที่แบบมันเก่งสุดแล้วอะไอเนี่ย ใครก็เอาแม่งไม่ลงอ่ะ โอ้โห ของแท้ โอเคหลักๆคือเราเปิดกาชาก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้ให้คุณเนโบเขาเขาใช้ต่ออย่างอื่นดีกว่าแต่คุณเนโบบอกว่าเปิดให้คาเนกิเราสุดเลยก็ได้แต่ผมคิดว่าเผื่อมันมีอะไรให้ซื้อต่อไงก็เลยแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันไม่ได้อยากเปิดอ๋อนี่ไงนี่นี่เหลือเปิดตัวนี้ สุ่มว่าจะได้ตัว เอส เอส อาร์ ตัวไหนโอ้โห น้องเก่งเปล่าวะ ไม่รู้อะแต่ว่าเดี๋ยว ลองไปดูครับ อัพตัวละคร อันนี้อัพแล้ว อันนี้ยังไม่ตัน เดี๋ยวมาดูว่าตัวไหนไหนแบบมีเหลืออะไรให้อัพบ้างนะครับเราได้ตัวซ้ำมาเยอะอยู่นะนี่ นี่สี่ดาวแล้วเผลอๆได้รีวิวทุกตัวนะเอาจริง เผลอๆแม่งจะตันกันหมด นี่สี่ดาวโอ้โหมึงออกเยอะเหลือเกิน ตัวมึงเกลือปะเนี่ย โอเคก็หลักๆจะประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการเปิดกาชาเล็กน้อยนะครับเรียกได้ว่าซัดจน วี ไอ พี สิบสอง เดี๋ยวทำตัวทุกอย่างเสร็จค่อยมาไล่รีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ